บอลเคยเป็นเจ้าของอู่ซ่อมรถเล็กๆ อู่ที่เขาสร้างมาจากน้ำพักน้ำแรง หวังว่าจะเป็นงานที่เลี้ยงครอบครัวไปได้ทั้งชีวิต แต่ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ ลูกค้าหาย งานน้อย หนี้ค่าอุปกรณ์เริ่มรุมเร้า จนสุดท้ายเขาต้องปิดอู่ทั้งที่ยังไม่พร้อม วันที่ปิดอู่ เขายืนดูช่างคนสุดท้ายเดินออกไป แล้วหันกลับมามองอู่ที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ วันนี้มันเงียบราวกับสถานที่ร้าง เขานั่งลงบนพื้นเย็นๆ มือเต็มไปด้วยคราบน้ำมัน แต่หัวใจเต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ คืนเดียวกันนั้น ฝนตกหนัก บ้านมีรูรั่ว น้ำหยดลงพื้นดัง ติ๊ก ติ๊ก เสียงเล็กๆนั้นทำให้เขารู้สึกว่าทั้งชีวิตกำลังแตกเป็นเสียงๆ ภรรยาบอกเขาว่า ถ้ามันเหนื่อย เราค่อยๆเริ่มใหม่ก็ได้ แต่บอลรู้ดีว่า เขาไม่มีอะไรจะเริ่มแล้วด้วยซ้ำ หลายวันต่อมา เขาออกเดินหางาน รับจ้างแบกของที่ตลาด รับซ่อมรถตามบ้าน บางวันได้เงินแค่สองร้อย บางวันไม่ได้สักบาท แต่เขายังทำ เพราะเขาบอกตัวเองว่า ตราบใดที่มือยังทำงานได้ ผมยังไม่แพ้ จนวันหนึ่ง เขาซ่อมรถให้ลูกค้าคนหนึ่ง ลูกค้าตกใจว่ารถกลับมาดีเหมือนใหม่ ทั้งที่อู่ใหญ่ปฏิเสธงานนี้ ลูกค้าคนนั้นถ่ายรูปผลงานเขาลงในกลุ่มคนใช้รถในจังหวัด ไม่กี่ชั่วโมง ข้อความลูกค้าใหม่ก็เด้งเข้ามาไม่หยุด งานซ่อมหลั่งไหลเข้ามา บอลซ่อมทั้งวันทั้งคืน จนมีเงินพอเปิดอู่ใหม่เล็กๆ เล็กกว่าเดิม แต่แข็งแรงกว่าเดิมมาก วันเปิดอู่ใหม่ เขายืนมองป้ายหน้าร้าน น้ำตามันไหลออกมาเอง เพราะครั้งนี้ เขารู้ว่าเส้นทางที่เขายืนอยู่นี้ มันเกิดจากสองมือของเขาจริงๆ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่ใครให้ แต่เกิดจากการไม่ยอมแพ้ แม้ในวันที่ไม่มีใครเหลืออยู่ข้างเขา บอลพูดกับตัวเองเบาๆ ถ้าตอนนั้นฉันล้มแล้วนอนอยู่ ฉันคงไม่ได้มายืนตรงนี้